หนังฮีโร่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคหลัง หนังที่ทำสิ่งที่หนังฮีโร่เรื่องอื่นๆ ไม่เคยทำมาก่อน นี่คือภาพยนตร์ที่จะมาพลิกวงการหนังฮีโร่ ใครพูดไม่รู้ครับ แต่ว่าไม่ใช่ผมแน่นอน เป็นคำบอกเล่าของคนในวงการฮอลลีวูดที่ได้ชม The Flash ล่วงหน้ามาก่อนครับ คืออะไรมันจะขนาดนั้นวะเฮ้ย นี่โม้ปะเนี่ยพี่ ต้องบอกตรงๆครับว่านี่คือสิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวหลังจากได้อ่านรีวิวช่วงแรกๆของ The Flash ตามประสาคนชอบขวางโลกครับ แต่ยังไงก็เป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอดู The Flash เรื่องนี้จริงๆครับ หลังจากที่เฉยๆกับจักรวาล DC ไปพักใหญ่ ที่น่าสนใจก็คือ นี่จะเป็นหนังที่จะมารีเซ็ตจักรวาลนี้ครับให้เข้ากับทิศทางใหม่ที่หัวเรือใหญ่คนใหม่อย่างเจมส์กัน ตั้งใจจะทำเอาไว้ก็เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวครับ นับวันรอเลยนั่งดู trailer วนเป็น 10-20 รอบ จนท่องตามได้แล้วล่ะครับ You wanna get nut? Let's get nut. ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเท่อะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี่มันหนัง The Flash นะครับ ไม่ใช่ Batman วันนี้ครับผมที่ดูมาแล้วก็จะมาแชร์มุมมองของตัวเองเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ว่ามันจะปฏิวัติ DC Universe ได้หรือเปล่า มันดีสุดยอดอย่างที่เขาว่าไว้หรือไม่ คลิปนี้ผมมีคำตอบครับ แต่จะขอใบ้นิดนึงครับว่าโดยส่วนตัวแล้วไม่ได้รู้สึกว่า The Flash เรื่องนี้เนี่ยมันถึงขนาดที่เขา hype กัน เราก็มีเหตุผลส่วนตัวครับ แต่ก็คิดว่าไม่ส่วนตัวจนเกินไป น่าจะมีหลาย ๆ คนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับพวกเรา แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอย่าง Opuff ไว้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย Opuff มีโปรโมชั่นใหม่ แล้วก็เปิดตัวรสชาติใหม่ด้วยครับ กับ Opuff ซีเรียลผสมครีมคุกกี้รส double cookie and cream ครับ อร่อยไปกับ Opuff ซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลตและคุกกี้ครีม พร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ ซื้อ 2 ชิ้นเหลือเพียง 15 บาทจากปกติ 20 บาทครับ ซื้อครบ 400 บาทก็สามารถแลกรับของพรีเมียมได้ด้วย ยังไงรายละเอียดก็ดูที่ description ได้เลยนะครับ The Flash นั้นเป็นหนังที่สนุกมากจริงๆครับ ครบรสทั้งในด้านอารมณ์ ตลก สนุก เศร้า เข้มข้น ประหลาดใจ สัมผัสที่ยิ่งใหญ่ ทุกอย่างที่ควรเกิดขึ้นในภาพยนตร์ฮีโร่ระดับเรือธง รวมอยู่แล้วใน The Flash ครับ ต้องบอกตรงๆว่าหนังแทบจะไม่มีจุดน่าเบื่อเลยแม้แต่นาทีเดียว ทุกๆซีนที่ออกแบบมานั้นได้เชื่อมต่อกันและลื่นไหลเอามากๆ มีการเล่นอธิบายการย้อนเนื้อหากันได้อย่างครบถ้วน ต่อให้ไม่ใช่แฟน DC ก็ดูได้ครับ ตัวผมเองก็ไม่ได้ตาม DC หรือว่าซีรีส์หรือว่าดู comic เลย ก็สามารถดูรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจได้ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย The Flash เรื่องนี้แทบจะเป็นการรวมเอาหนังจักรวาล DC มายัดเอาไว้ในเรื่องเดียวครับ ไหนจะมีเรื่องลูกเล่นของการ Time Travel ในเรื่องอีก ต้องบอกว่ามันไม่ได้พิสดารมากมายอะไรครับ ถ้านับเฉพาะกฎใหญ่ๆเนี่ยมันก็เหมือนกับหนังที่เล่นกับเวลาทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ผมชอบการอธิบายของหนังเรื่องนี้ใน The Flash ครับ มันเข้าใจง่าย ในขณะเดียวกันก็ยุ่งเหยิงแบบเดียวกับเส้นสปาเกตตี้ที่หนังใช้เทียบเลยนั่นแหละ เข้าใจคิดดีจริงๆครับ ชอบการเล่าเรื่องแล้วก็ลำดับของเรื่องนี้มากๆ แม้พล็อตจะใหญ่โตคาบเส้นไปนู่นมานี่ แต่ด้วยความที่แกนหลักแล้วก็เรื่องราวของ The Flash นั้นมันแข็งแรงจริงๆ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวหนังเนี่ยไม่ได้พาเราหลงทางสักเท่าไหร่ สุดท้ายมันก็ยังเป็นเรื่องของฮีโร่ตัวนี้ การเดินทางของตัวละครนี้จริงๆ ไม่ออกทะเลแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยครับแบร์รี่อัลเลนที่แสดงโดยเอสลามิลเลอร์เนี่ยถ้าไม่นับข่าวคราวเสียหายๆของเขาครับตัดสินกันที่งานแสดงอย่างเดียว ผมคิดว่าพี่แกเป็นนักแสดงที่เก่งกาจมากคนหนึ่งจริงๆครับแล้วพี่แกคราวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาแค่หนึ่งนะครับแต่มาถึง 2 รู้สึกเลยว่าเขาเอาหนังได้อยู่หมัดครับเป็นแบร์รี่เหมือนกันนิสัยคล้ายกันแต่ลึกๆแล้วแก่นแท้ของพวกเขานั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เป็นในที่หนังจะสื่อว่าต่อให้เป็นคนเดียวกัน แต่เติบโตมาคนละแบบนั้นก็สามารถแตกต่างกันได้แค่ไหน ทั้งบททั้งนักแสดงเนี่ยผ่านฉลุยเลยครับ ยังไม่นับรวมกับตัวละครอื่นๆอีก ตัวเก่าหน้าเก่าอย่างแบทแมนของไมเคิลคีตันเนี่ยก็คือคงจะไม่มีอะไรต้องพูดเยอะแล้วนะครับสำหรับเขายิ่งแก่ยิ่งเก่าครับฉากแอคชั่นของแบทแมนเวอร์ชันนี้เนี่ยก็ได้อารมณ์เก่าๆดี แต่มาแบบดุดันขึ้นร่วมสมัยขึ้นครับใครที่มีโอกาสได้ดูแบทแมนของเฮียแกสมัยที่เข้าโรงหรือว่ามาย้อนดูทีหลัง ก็น่าจะฟินจนบอกไม่ถูกครับชนิดที่ว่าเดินออกจากโรงแล้วเสียงยังไม่หายแหบ แต่จะว่าไปครับฉากแอคชั่นของหนังเรื่องนี้ที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็นฉากการไล่ล่าของแบทแมนเวอร์ชันเบนเอฟเฟกครับที่ออกมาในช่วงต้นเรื่องทำออกมาได้เร้าใจมากๆ พี่แบทหมีของเราเนี่ยโคตรดุครับไม่เน้นสมจริง เน้นมันก็พอ เห็นแล้วก็น่าเสียดายเหมือนกันครับที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีข่าวแบทแมนเวอร์ชันเดี่ยวของเขาอีกต่อไปแล้ว อีกตัวละครหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือซูเปอร์เกิร์ลที่เราเห็นตั้งแต่ใน trailer นี่แหละครับด้วยความที่เป็นตัวละครหน้าใหม่แกะกล่อง ผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามันจะจมหายไปท่ามกลางเหล่าตัวละครตัวเอพวกนี้หรือเปล่า นักแสดงอย่างซาชาคอลเนี่ยเธอเอาอยู่สุดๆครับ ผมไม่เคยติดตามผลงานของเธอมาก่อน เห็นครั้งแรกก็ใน The Flash นี้เลย แต่เป็นนักแสดงที่อยู่ในชุดซูเปอร์เกิร์ลแล้วดูดีสุดๆครับ ดูแข็งแรงที่สำคัญก็คือ acting แววตาเธอเนี่ยดูมีความเกรี้ยวกราดอยู่ในนั้น ตรงกับบทที่ได้รับดีครับ มันมีฉากที่เธอตะโกนออกมาแล้วผมสะดุ้งอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าอย่าทำเธอโกรธก็แล้วกันครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยคงจะเห็นว่า เอ๊ะ นี่อวยล้วนๆเลยนี่หว่า สรุปแล้วหนังมันขนาดนั้นเลยไหม ไหนที่บอกว่าไม่รู้สึกขนาดนั้นเนี่ยโกหกหรือเปล่า ก็ไม่นะครับกำลังจะพูดถึงจุดน่าสังเกตในหนังเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยที่ดูมาด้วยกันก็จะบอกว่า CG เรื่องนี้มันแปลกๆ แต่สำหรับผมก็ดูแล้วเฉยๆนะครับ มันมีส่วนที่ดูแย่ ดูไม่ละเอียดจริง แต่ว่าฉากอื่นๆเนี่ยผมกลับมองว่ามันเป็นความจงใจของผู้ออกแบบหรือเปล่าครับ ที่สรรสร้าง CG ให้ออกมาไปในแนวทางนั้นครับ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ความตั้งใจจริงๆครับ ผมมองว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะเห็นภาพแบบนั้นออกมา มันน่าจะเป็นมุมมองของ The Flash เองซะมากกว่า ซึ่งตัวผมเองนะครับก็ไม่ได้ติดใจเรื่องงาน visual ต่างๆเลยครับ สนุกไปกับฉากบู๊แล้วก็ลูกเล่นในการต่อสู้ของหนังด้วยซ้ำ แต่ที่ตังหงิดจริงๆเนี่ยมี 2 ประเด็นครับ อย่างแรกก็คือ The Flash นั้นเป็นหนังสำหรับแฟนพันธุ์แท้ของ DC โดยแท้จริง จริงอยู่ครับที่เราสามารถดูหนังเรื่องนี้ได้โดยที่ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ว่าหนังซ่อน ไม่ใช่สิไม่ซ่อนครับ หนังเนี่ยแทรก Easter egg เอาไว้ชัดๆครับขณะที่คนไม่รู้เนี่ยยังรู้เลยว่ามันต้องมีความหมายบางอย่างสำหรับแฟนๆ DC ครับมันจะมีฉากแบบนี้ตลอดทั้งเรื่อง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็จะให้อารมณ์นั่งดูคนอื่นเขาสนุกอยู่วงนอกครับซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ได้รู้สึกไม่ดีขนาดนั้น แต่เสียดายครับที่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เติบโตมากับหนังพวกนั้นตั้งแต่แรก คงจะรู้สึกฟินกว่านี้แน่ๆครับถ้าเกิดว่าเราเข้าใจฉากเหล่านั้นมากขึ้น มาถึงส่วนที่คิดว่าเป็นปัญหาอย่างแท้จริงสำหรับ The Flash กันครับ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่รู้สึกกับหนังมากขนาดนั้น และก็น่าแปลกที่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวหนังเองด้วยนะครับ เหตุผลนั้นก็คือ trailer ของ The Flash ครับที่ใช้โปรโมท มันคือ Spoil Official อย่างแท้จริงครับ เชื่อไหมครับว่าทั้งหมดที่อยู่ใน trailer นั้นแทบจะเป็น 75% ของหนังแล้ว ต้องบอกว่ามันบ้ามากครับ ผมเข้าไปดูหนังจริงแล้วเนี่ยเหมือนโดน spoil ตลอดเวลา ดูยังไงก็ไม่พ้นตัวอย่างหนังสักทีครับ ดูยังไงก็ไม่พ้น trailer บางฉากดูออกเลยว่าเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ แต่มันจะเซอร์ไพรส์ได้ยังไงล่ะครับพี่ มันอยู่ใน trailer ทั้งหมดแล้ว เชื่อว่านี่เนี่ยไม่ใช่ความตั้งใจของผู้กำกับอย่างแน่นอนครับ ช่วงหลังๆเนี่ยเป็นเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับหนังฮีโร่ เหมือนทำทุกอย่างเพื่อให้คนเข้าไปดูในโรงเยอะๆ มากกว่าจะรักษาอรรถรสของหนังเอาไว้ ยังดีครับที่ไคลแม็กซ์ของหนังเนี่ยมันก็เด็ดจริงๆ เป็นฉากที่บ้าคลั่งเอามากๆ ทั้งฉลาดเล่น แล้วก็เป็นการทำให้ทั้งจักรวาลนั้นไปต่อได้ โดยที่ยังใช้เรื่องราวเป็นตัวขับเคลื่อนครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันฝืนหรือว่าแหกกฎแต่อย่างใด สรุปเลยแล้วกันครับ The Flash เป็นหนังที่ครบรสครับ โดยเฉพาะช่วงท้ายของมันกับภารกิจรีเซ็ตจักรวาลของ DC นี่คือหนังที่ทำสิ่งที่หนังฮีโร่เรื่องอื่นๆไม่เคยทำมาก่อน คำพูดนี้ก็ไม่เกินจริงแต่อย่างใดครับ สิ่งที่น่าทึ่งไปกว่าก็คือ มันเป็นหนังที่ทั้งทำภารกิจที่สตูดิโอต้องการ แต่ก็ยังคงส่งมอบความสนุกความบันเทิงของภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมาจนถึงคนดูได้อีกด้วยครับ ดูแล้วก็ไม่มีคำครหาให้ต้องมานั่งแก้ตัวว่า ก็มันต้องจบแบบนี้ตัวร้ายมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ จักรวาลจะได้เดินต่อไปแบบหนังฮีโร่บางเรื่องครับแหมพูดลอยๆ แต่ก็ตั้งใจกระทบเหมือนกันครับ เสียอย่างเดียวจริงๆเลยสำหรับ The Flash ก็คือการโปรโมทก่อนเข้าโรงครับ การดูตัวอย่างหนังไม่ใช่เรื่องผิดครับ อย่างน้อยมันก็ไม่เคยเป็นเรื่องผิดแล้วกัน ใครที่เป็นคอหนังโรงรู้ดีครับ หนังทุกเรื่องเนี่ยมันมีจังหวะ มีที่มาตอนมันเข้าฉายเสมอครับ การบิวก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้หนังนั้นน่าดูขึ้น ซึ่งผมก็มองว่าทีมโปรโมทของ The Flash เนี่ยหิวเกินไปอย่างน่าเสียดายครับ 8 เต็ม 10 ก็แล้วกันครับสำหรับ The Flash เรื่องนี้ ตัวละครเรื่องราวแอคชั่นดีครับ ครบทุกรสเท่าที่หนังฮีโร่เรือธงควรจะเป็น เนี่ยจะเป็นหนังฮีโร่จาก DC ที่รวมเอาหลาย ๆ ตัวละครมา แล้วรู้สึกว่ามันดูสนุกที่สุดแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะดีเท่า Endgame หรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวก็ไม่รู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าคนอื่นจะรู้สึกว่าดีกว่าก็ไม่แปลกครับ แต่ที่แน่ใจก็คือถ้า Endgame มี trailer แบบ The Flash มันก็คงจะไม่ใช่หนังในตำนานเหมือนกันแน่นอนครับ โดยรวมพอใจครับ และก็ตื่นเต้นกับทิศทางที่จักรวาลนี้กำลังจะไปต่อ ตัวหนังเนี่ยมี end credit ด้วยนะครับ หลังจบรายชื่อทีมงานเลยเป็นเครดิตที่ค่อนข้างจะคลุมเครืออยู่พอสมควร ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลมากกว่านี้ก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เช่นเคยนะครับ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นไอสีทองแห่ง DC จะสร้างความตื่นตาได้มากแค่ไหน อะไรรอเราอยู่ที่เส้นชัยของแบร์รี่ อเลนทั้งหมดติดตามได้ใน The Flash ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ